พี่โอ๊ตขา
ครับโอ้โห
อยู่แค่นี้เฉย
หายใจเลยครับ
เป็นไงคะมีเวลานอนอยู่ใช่ไหมคะพี่
มีเวลานอนฮะมีเวลานอนพักผ่อนครับช่วงนี้นะครับก็ ไปพักผ่อนมาที่ญี่ปุ่นครับ10 วัน เหมือนทั้งปีมีเวลาได้เที่ยวแค่นี้
10 วันพอไหมคะพี่โอ๊ต
10วัน
โอ้ไม่พอฮะ เพราะว่ากลับมาคืองานแน่นเลยแล้วก็ช่วงนี้มีถ่าย Running Man ด้วยก็เลยจะแบบว่าโอ้โหใช้ร่างกายเยอะหน่อยเพราะว่าถ่ายกันก็ดึกดึกดื่นดื่นทุกคิวครับ
มันร้อนเงินไหมคะช่วงนี้มันหลายอย่างมากเลยเราแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยตอนนี้ท่านซีอีโอ
คือถ้าพี่น้องทุกคนอยู่ในระบบทุนนิยมเหมือนผมนะครับเราต้องทำงานครับแล้วก็เราต้องสู้นะครับผมใจมันสู้แล้วก็จะได้เงินทองมานะครับในการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็เลี้ยงน้องๆพนักงานด้วย
แต่ว่า69นี่ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่คะกี่พันล้านคะหญิง
โอ้โห เอางี้ถ้าถึงพันล้านผมเลิกทำงานแล้วนะผมรวยขนาดนั้นผมก็อยู่บ้านแลกตังค์โปรยเล่นแล้วแต่ว่าคือเรายังต้องทำอยู่เพราะว่าจริงๆเราก็เพิ่งเปิดบริษัทใหม่ด้วยครับกับพี่ป๊อปทำเป็นบริษัทรับทำคอนเสิร์ตแล้วก็รับจัดอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ขยันทำงานแบบนี้
ขยันครับ
เพราะว่าเพื่อลด
เพื่อลดเลย เท่านั้น ซื้อเข้าไป แต่อย่าไปบอกแม่
เออ
ผมขอเท่านั้นเอง
แม่รู้แล้ว
แม่รู้
แม่มาที่บ้านแล้วแม่รู้แล้ว แม่ด่าไม่หยุดทุกวันนี้แม่ก็ยังด่าไม่หยุดเลย
คำแรกเลยที่พูดที่แม่บอกเราว่า
แม่ถามว่าจะเอามาให้พ่อขับเหรอ ผมก็บอกว่าไม่ครับพ่อแก่แล้วพ่อขับไม่ไหวเหมือนกันผมขับเอง
อันนี้ถ้าที่ทำงานร่วมกับพี่ป๊อปอันนี้คือเป็นคอนเสิร์ต
ครับ
จัดคอนเสิร์ต
ถ้าเรียนแจ้งตรงนี้เลยก็ช่วง ประมาณสักกันยาปีนี้ครับ โอ๊ตป๊อปจะมีคอนเสิร์ต คู่ครับ ทำเอง
ก็คือเริ่มจากตัวเอง
จัดเองใช่ ดูเอง
นี่
ไม่ ให้พี่ๆดูกัน Variety Concert ถ้าใครเคยติดตามคอนเสิร์ตโอ๊ตป๊อปอยู่แล้วสนุกกันที่ผ่านๆมาแล้วเนี่ยรอบนี้สนุกเหมือนเดิมนะครับก็คือจะเป็นโอ๊ตป๊อปจริงๆแล้วตอนทำบริษัทด้วยกันงานแรกที่เราเริ่มทำไปคือกีฬาหลีสู นั่นคือครั้งแรกที่เราเริ่มทำ อีเวนต์ครับ
คู่นี้มันลงตัวยังไงล่ะครับธุรกิจกับพี่ป๊อป
เพิ่งเปิดจริงๆเพิ่งจดทะเบียนเสร็จเมื่อธันวาปีที่ผ่านมาเลยครับก็คือกีฬาหลีสูก็เป็นโปรเจกต์แรกแล้วก็ตอนนี้ ก็เริ่ม set up เพื่อจะ นำทุกอย่างเข้าไปสู่คอนเสิร์ตใหญ่โอ๊ตป๊อปปลายปีนี้ครับช่วงกันยายน
ทำธุรกิจกับเพื่อนครับบางทีมันก็จะมีแบบว่าถึง
เออกลัวไหมพี่โอ
มี มีปัญหากันไหม
มันมีอาถรรพ์ใดๆ
ราคาแพงอะไรเงี้ย
หรือว่ามียัง
ไม่กลัวเลยผมไม่เคยมีปัญหากับ partner เลยไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรธุรกิจบาร์ที่ทำก็ไม่มีปัญหา ธุรกิจโคตรคูที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งพี่ๆ Workpoint เข้ามาร่วมลงทุนไม่เคยมีปัญหาเลยเพราะว่าเราทำงานโดยความ บริสุทธิ์ใจแล้วก็ทุกอย่าง พยายาม declare ให้มันโปร่งใสเพราะว่า ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่คนที่จะทะเลาะกันแล้วมีปัญหาเรื่องเงิน
เรื่องเหมือน
นี่สำคัญมากเลยฉะนั้นเราเองเนี่ย ผมว่าที่ผ่านมาโคตรคูลเองก็เปิดมาสักประมาณ8ปีแล้วมันก็การันตีได้แล้วว่าเราไม่เคยจ่ายช้าจ่าย late จ่ายไม่ตรงหรือเอาเปรียบคนอื่นก็เลยทุกคนก็เลยให้ความเชื่อมั่นในการมาเป็น partner เราในการที่เราทำธุรกิจร่วมกัน
สำหรับพี่โอ๊ตค่ะถ้าสมมติว่าให้แชร์ trick การทำธุรกิจกับเพื่อนอะไรเงี้ยคิดว่าอะไรแบบมันตรงนี้มันคือเคล็ดลับนะสำหรับฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อย่าให้เพื่อนทำบัญชีครับ
อื
อย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งถือเงิน
ม
คนที่ถือเงินควรจะเป็นบริษัทบัญชีที่สามารถตรวจสอบได้หรือว่า อย่าไว้ใจใครเรื่องเงินเรื่องทองบางทีมัน
ไม่เข้าใครออก
ไม่เข้าใครออกใครนะเราอย่าไปให้ใครจับเงินดีกว่าผมว่าปลอดภัยสุดก็ให้บัญชีดูแลไปน่าจะ work ที่สุด
เคยโดนไหมครับพูดถึง
เคยโดนไหมหรอไม่เคยครับ เพราะว่าบัญชีของผมก็จะใช้บัญชีเป็น outsource แล้วก็ค่อนข้างจะเป็น third party หน่อยมันจะได้ตรวจสอบได้แล้วก็เป็นกลางคือเวลามันมียอดที่มันน่าสงสัยหรือยอดที่มันดูแล้วมันเอ๊ะจะได้ช่วยกันตรวจสอบ คือมันจะได้ตรวจสอบได้ เวลาเพื่อนดูเงินน่ะเราจะไปตรวจสอบเพื่อนหรือตรวจสอบเงินในบัญชีของเพื่อนน่ะผมว่าเดี๋ยวมันมองหน้ากันไม่ติดมันจะลำบากใจ
แสดงว่าเราไว้ใจซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนไว้ใจผมหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่เคยโกงเพื่อนไงแล้วก็ไม่เคยโกงคนอื่นเพราะทุกอย่างยอดทุกอย่างผมก็จะ declare หมดไม่ว่าจะเปิดบริษัทเกมกับ art ผมก็ยอดทุกเดือนก็จะให้บัญชีสรุปมาแล้วก็ declare ในแต่ละเดือนว่ายอดมันตรงไหมออกเท่าไหร่และยอดที่สรุปในแต่ละเดือนก็ต้องตรง กับยอดที่เข้าออกด้วย
แล้วมันมีเรื่องแบบปัญหาแบบความเห็นไม่ตรงกันบ้างนู่นนี่กันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คือไอ้เรื่องความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยมันไม่ทำให้เพื่อนทะเลาะกันหรอกหรือว่าเลิกคบกันหรอกเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรากินข้าวเรายังกินคนละรสชาติเลยเรากินก๋วยเตี๋ยวเรายังปรุงคนละแบบเลยถูกไหมรสนิยมไม่เหมือนกันไม่เป็นไรแต่คนที่สำคัญที่สุดคือคนที่สามารถทุบโต๊ะแล้วชี้ไปข้างหน้าได้ว่าเราจะพาบริษัทไปใน direction นี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของกันและกันในเมื่อเราจะเป็น partner กันแล้วนี่สำคัญสุด
แต่ท้ายที่สุดพี่โอ๊ตทำงานเยอะมากเพื่อนๆหลายๆคนแม้กระทั่งวันเกิดพี่โอ๊ตที่ผ่านมาหลายคนก็อวยพรเรื่องสุขภาพพี่โอ๊ตตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างคะเรามีเวลาพักผ่อนพอใช่ไหมนอนพอออกกำลังกายพอกินดีอยู่ดี
ครับ ครับ เหมือนพี่รู้เลยผมเพิ่งไปตรวจร่างกายมา
อืม
ชุดใหญ่เลยเมื่อ3วันที่แล้วทุกอย่าง
ค่ะ
แข็งแรงหมดแต่ว่าสิ่งที่เป็นข่าวร้ายและตรวจเพิ่งเจอคือเอ็นหัวไหล่ฉีก
หา
มา3ปีแล้วแต่ไม่รู้ตัว
แล้วเราไม่รู้ได้ยัง
หืม
ไม่รู้ตัว
มันก็สะสมอย่างเงี้ย
คือมันรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมไหล่เราเจ็บแบบขัดๆนะแต่ว่าไม่เคยไปตรวจก็ไปกายภาพไปฝังเข็มไปอะไรก็ไม่หายสักทีล่าสุดตรวจร่างกายก็เลย MRI หัวไหล่คุณหมอก็เลยบอกว่าเจอว่าเอ็นหัวไหล่มันฉีกต้องผ่าตัด
ค่ะ ข้างซ้าย
ข้างขวาครับ
ข้างขวา
แต่ว่ายังสามารถใช้ชีวิตได้เพราะว่ามันยังไม่ขาด แต่มันฉีกแต่ถ้าไม่ผ่ามีโอกาสที่ใช้ร่างกายเยอะๆหรือดึง
อืม
หรือผลักหรือดันอะไรแรงๆมีโอกาสที่จะขาดอีกหรือมีโอกาสที่ขาดเลย
อ่า
ก็ต้องกำลังวางแผนเพื่อจะผ่า
อย่างตอนที่รู้ตกใจไหมเฮ้ยว่าเราเป็นมันอะ
ไม่ตกใจเลยเพราะว่าผมเจ็บมาสักพักแล้ว
อ๋อ
คือรู้ตัวว่าเอ๊ะทำไมมัน มันหงุดหงิดหัวไหล่จังทำไมเวลาบางมุมที่เราจะออกแรงอ่ะมันถึงรู้สึกเจ็บ ทีนี้ก็เลยบอกคุณหมองั้นผมตรวจร่างกายจะต้อง ตรวจสมองตรวจหัวใจอยู่แล้วงั้นผมฝากรบกวน MRI หัวไหล่ไปเลย สรุปก็เจอจริงๆว่าขาด
แต่หมายถึงว่าพี่โอ๊ตทนเจ็บมา3 ปีคือมันช่วงไหนที่มันรู้สึกว่าเจ็บหนักสุด
มัน
หรือว่าแบบ
พวกเอ็นขาดอะครับมันจะไม่ได้เจ็บแบบโป๊ย
อืม
มันจะมีความรู้สึกเจ็บเหมือนกับ เรามีกรวดอยู่ในรองเท้าอะถ้าเราเหยียบจุดที่มันเจ็บอะมันจะเจ็บแต่พอเราเขย่าเขย่ามันก็จะหาย
อ๋อ
มันจะเป็นแบบนั้นมันรำคาญ แต่ว่ามันยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการทำงานสักขนาดนั้น
ค่ะคุณหมอบอกไหมคะว่าอีกกี่เนาะอีกนานไหมว่าจะเข้ารับการผ่าตัดได้
คุณหมอบอกว่าให้เอาคิวมาเลยครับ
อ่า
เพราะว่าผ่าต้องใส่ดามแขนประมาณ1 เดือนหรือ1 เดือนครึ่ง พอเอาออกแล้วค่อยกายภาพอีก3-4 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือมัน
ผ่าใหญ่เลย
ใช่ก็ส่องกล้อง แล้วก็ผ่าไหล่ แต่ไม่เป็นไรฮะไม่ได้เดือดร้อนอะไรตอนนี้ก็ยังใช้ชีวิตอย่างเงี้ยผมก็ยกเงี้ยไม่เจ็บแต่ถ้าบางมุมอย่างเงี้ยจะเจ็บ
อ่า อืม แต่สำหรับพี่โอ๊ตเองพี่โอ๊ตมีแผนไหมคะจะครึ่งปีไหมปลายปีหรือกลางปีหรือในหัวตัวเองอะคิด
บางครั้งยังได้10
คือคุณพี่
วัน
อย่างนี้นะ ถึงปลายปีเนี้ยคิวผมนับเต็มน่าจะเกือบหมดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมมีโปรเจกต์เปิดบริษัทใหม่อีกมีงานต่างๆที่ต้องรับผิดชอบอีกอ่ะมี Running Man อีกพอเข้ากลางปีก็ต้องเข้าคอนเสิร์ตใหญ่โอ๊ตป๊อปอีกก็ต้องเริ่มซ้อมแล้วจบคอนเสิร์ตใหญ่แป๊บเดียวเดี๋ยวโปรเจกต์ปลายปีก็มีอีกกลายเป็นว่าปีนี้น่าจะไม่มีเวลา เล็งอยู่ว่า ถ้าสามารถเคลียร์คิวได้จริงสักเดือน6จะผ่าหรือ ต้นปีหน้าก็คือไม่เที่ยว
ค่ะ
ก็คือจากที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นก็กลายเป็นผ่าตัดแล้วก็รักษาร่างกายแทน
ผ่าตัดดูแลตัวเอง คือมันขนาดนี้เราต้องมีคนดูแลไหมหรืออะไรยังไงไหมคะพยาบาลส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่โอ๊ต
โอ้ไม่ต้องเลยฮะ ไม่เป็นไรผมมีหมา2 ตัวหมาผมเป็นสุนัขลากเลื่อน ผมจะไปหาหมอผมก็ขึ้นที่ลากเลื่อนผมแล้วผมก็หมาผูก2 ตัวแล้วก็วิ่งไปโรงพยาบาล
เอาไปด้วยเอาหวานไปด้วย
พาไปหมาพาผมไปโรงพยาบาลเป็นสุนัขลากเลื่อน
แฟนไม่สำคัญแล้วแฟนสำคัญไหมคะ
สุด หมาสำคัญกว่า ตอนนี้ผมมีหมา2 ตัวผมโอเค happy แล้ว
คือไม่มีชีวิตนี้ไม่มีแฟนก็ได้
คืออยู่ผมอยู่กับหมาผมโอเค คือมีความสุขกับการอยู่เพราะว่าเราไม่อยากมีภาระทางอารมณ์พอเราดีแล้วก็ ทะเลาะหรือว่ามีปัญหาจะรู้สึกว่า มันไปทำงานอ่ะมันเข้าใจไหมพี่เคยทะเลาะกับแฟนมาทำงานไหม มันจะแบบงุนงิดอ่ะมันจะแบบวันนั้นแบบโลกมันจะอึมครึมมันจะไม่สดใสมันจะอะไรมันก็เห็นกันเลยจะหงุดหงิดไปหมดแล้วก็จะหน่วงหัวใจรู้สึกว่าไม่อยากเป็นภาระทางอารมณ์ของกันและกันก็อยู่คนเดียว
อ่า
happy กว่า
ก็จะเห็นแค่ภาพเราอยู่คนเดียวกับลูกน้องอยู่กับหมาแบบนี้ไปอีกกี่ปี
โอ้ไม่รู้เลยครับ รอรวยมากๆก่อน
อ่า
รอรวยมากๆแล้วเลิกทำเลยไงแล้วก็มีครอบครัวเลยปะฉะดะเลยปึ้งมีลูกเปี้ยงโซะ
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าอายุเราก็ ปีนี้42แล้วก็เลยแบบแต่ว่ายังไม่ได้มี plan อะไรแบบนั้น
เราโสด
โอเคไหม
เป็นหลายนานแล้วครับ
กี่ปีแล้วพี่ว่า
ตั้งใจแล้ว
สาม
อุ้ยเป็นปีแล้วเป็น
เป็นปี
ไม่สามเป็นปีแล้วเป็นปีแล้วเป็นปีแล้ว
แต่เราไม่เหงาเนาะเหงาไหมแบบเอาลง
อยู่ได้เนาะพี่โอ๊ตเนาะไม่ได้เหงา
เฮ้ยผมไม่เฮ้ยผมโอเคนะ มัน มันโอเคมันไม่ได้แบบโอเคมันมีบ้างบางแวบที่มันเหงาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันพอพี่ทำงานเยอะๆมันจะรู้เลยว่ามันแบบตื่นมาวันเนี้ย ต้องออกไปทำงานแล้วอ่ะสมมติถ่าย Running Man อย่างเงี้ย โหบางที12ชั่วโมง14ชั่วโมงกลับมาบ้านอ่ะ ตาลอยแล้วอ่ะ เอางี้นะทุกวันเนี้ยหมามันจำหน้าผมไม่ได้แล้ว หมาคิดว่าแม่บ้านเป็นแม่ทุกวันเนี้ย คือทุกวันนี้สมมติยืนคู่กับแม่บ้านอ่ะแม่บ้านเรียกมันไปหาแม่บ้านก่อนนะไม่มาหาผมแล้ว เราอ่ะ เราเป็นทาสเขาเราหาเงินมาเลี้ยงเขา
เออ
แสดงว่าพี่โอ๊ตไม่ได้อยากแบบว่ามีครอบครัวมีลูกมีปลาอสุจิมี
อยากมี
เห็นภาพไหมคะเห็นภาพนั้น
ปลาอสุจิอะไรไว้ไหม
ผมฝากผมไปชอทิ้งไว้แล้ว
ไหมแบบ
ไม่ชอบ
เราไปแล้ว
ผมไปชอทิ้งไว้แล้ว
ชอบแปลว่าอะไร
เก็บไงไปเก็บ
ชอไง
สิเก็บเชื้อ
ชอไงชออ่ะ
ชอบมาก ชอบมาก
ก็ที่มาจาก
จอห์นวิเลียม
ผมไปชอทิ้งไว้แล้ว
เออ
แล้วพี่ถามว่าชอคืออะไร ผมสามารถพูดคำว่าชักในรายการได้เหรอในสัมภาษณ์ตัวนี้
อย่าเลยดีกว่าพี่โอ๊ตอย่าเลย
เราไปฝาก
ก็ที่ อะไรนะ
เอาไว้แล้ว
ที่เอ็นมันฉีกเพราะอันนี้แหละ
เชื้อ
คือผมว่าไปถ่าย
ใช่ไหมพี่โอ๊ตใช่ไหม มันใช่ไหม
อุ้ยข้างขวาด้วยถนัดเลยอ่ะ
ขวาด้วยถนัดขวาด้วย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมมาฝากอ่ะ
เออ
3 ปีที่แล้ว ไทม์ไลน์เดียวกันเลย
นี่ไงพอดีเลย
เออมีสิทธิ์
ใช่ สาเหตุเนาะ สาเหตุ
ไม่น่าทำกันแบบนี้ลูกพ่อ แค่จะไปฝากเท่านั้นเองไม่เห็นต้องเอาเอ็นพ่อไปด้วยเลย
แสดงว่าวาเลนไทน์นี้ก็แค่วันหนึ่ง
แค่วันหนึ่ง
วันวาเลนไทน์ผมมีอีเวนต์ อันนี้โปรโมทได้ ผมจัดงานวิ่ง เดี๋ยวนี้อาจจะดูอ้วนนะวิ่งไม่เร็วแต่เราเป็นคนจัดงานได้ วันวาเลนไทน์เนี่ยผมจัดงานวิ่งเป็น matching run เอาคนโสดมาวิ่งกัน งานน่ารักนะฮะก็แวะไปได้ที่นานาอารีนานาร้านกาแฟนานาสาขาอารีนะครับไม่ใช่เป็นร้านกาแฟที่นานานะครับคนละซอยนะฮะ บางคนก็ไปนานาจริงๆแล้วก็โทรมาพี่ไม่มีร้านกาแฟเลยไอ้หนูลูกชื่อร้านนานาลูกไม่ใช่ซอยนานาเนาะ
โอเค ขอบคุณพี่โอ๊ตนะ
ครับ
อยู่ออฟ